สวัสดีครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาสอนนะครับดาวน์โหลดติดตั้งตัวโปรแกรม xampp นะครับ ก็เป็นโปรแกรมมาไว้ทำตัวระบบเซิร์ฟเวอร์นะครับ เกี่ยวกับพวก Database อะไรประมาณนี้ ก็เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะเริ่มมีเนื้อหานะครับที่ทำบอทออนไลน์นะครับ เวลาเราทำบอทไปแล้วเนี่ยเรามีระบบสมัครสมาชิก หรือว่าระบบออนไลน์ นู่นนี่นั่นนะครับ เอาไว้จัดการข้อมูลหลังบ้านของเรา โดยที่ไม่ต้องให้ผู้ใช้งานหรือว่าลูกค้าบอทของเราอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ไม่ต้องมาวุ่นวายเยอะอ่า ก็เดี๋ยวจะมีสอนไปเรื่อยๆนะครับ ก็ช่วงนี้ก็จะมีหลายหัวข้อหน่อยอย่าเพิ่งงงกันนะฮะอ่าโอเค ก็เดี๋ยวเราเรามาดาวน์โหลดกันก่อนเลยนะครับ ก็ เอ่อ xampp นะครับพิมพ์ไปนะครับ xampp นะฮะ อันแรกเลยนะครับ กดเข้ามาปุ๊บโอเค ก็อันนี้ก็จะมีให้ดาวน์โหลดนะครับ ก็เลือกเป็น Windows Mac อะไรก็แล้วแต่ของเรานะครับ ก็เลือกเป็นเป็น Windows ไปนะครับ กดปุ๊บ อ่า โอเค ตอนนี้ก็ดาวน์โหลดนะครับ รอมันเราดาวน์โหลดให้เสร็จนะครับอ่า ก็เดี๋ยวจะมี นะครับสอนเล่น ก็อันนี้ก็จะเป็นให้ลงไว้ที่เครื่องตัวเองก่อนนะครับ อย่าเพิ่ง วี พี เอส อะไรนะครับ เอาเป็นเครื่องเครื่องตัวเองก่อนนะครับ จำลองจำลองคอมพิวเตอร์ตัวเองให้เป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับ เป็น hosting อะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวในอนาคตเดี๋ยวจะสอนเรื่อยๆนะครับ จะมีไว้ฝากเว็บ hosting ฝาก วี พี เอส ด้วยนั่นด้วยนะครับอ่ะเสร็จแล้วก็กดเปิดขึ้นมานะครับ อ่าแล้วก็กด yes ไป อ่ากดโอเคไปครับโอเค กด next ไป อ่าอันนี้ก็ next ไปนะครับ อ่ากด next ไปด้วย อันนี้ก็ next ไปเลย อันนี้เอาออกนะครับอ่าแล้วก็กด next ไป โอเค next ไป ก็ตอนนี้ก็รอแค่ให้มันติดตั้งให้เสร็จนะครับอ่าเมื่อติดตั้งเสร็จก็อาจจะมีให้ restart นะครับ หรือว่าเครื่อง restart ไปเลยอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็จำเป็นนะฮะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะมีตัว Django ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มสอนตัว Python นะครับทำเป็น เว็บแล้วนะครับทำระบบเทรดนะฮะ แล้วก็ไปรันไว้บนเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็สามารถดูผ่านมือถือได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมีอีก ก็ใช้ตัวนี้เป็นหลักเลยนะครับ ตัว xampp อ่า โอเค รวมทั้ง Copy Trade อะไรด้วยนะ อ่ะ ก็เดี๋ยวผม เอ่อตอนนี้เดี๋ยวรอให้มันติดตั้งเสร็จ เดี๋ยวมันจะมี restart เครื่องนะครับ อ่า โอเค โอเค หลังจากที่ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ restart เรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาก่อน อ่า เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ พิมพ์ไปว่า cola นะ localhost นะครับ อ่า localhost แบบนี้ ตอนนี้ก็ อ่า ยังรันไม่ได้นะครับ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็เดี๋ยว นะครับ มาเปิดไดรฟ์ของเรานะครับ อ่า มาที่ Drive C นะครับอ่าแล้วก็โฟลเดอร์ xampp นะฮะ แล้วก็ เลื่อนลงมานะครับอ่าจะมีตัว xampp start อยู่นะครับ กด double click อ่า โอเค แล้วก็กด yes ไปนะครับ อ่ากดอนุญาตนะครับอ่า โอเค เมื่อเรียบร้อยแล้วก็เข้าเบราว์เซอร์อีกรอบนะครับ refresh ปุ๊บเข้ามาได้แล้วนะครับ อ่าเมื่อได้หน้านี้แบบเรียบร้อยแล้วก็มาที่ พี เอช พี MyAdmin นะครับ รอมันโหลดสักครู่หนึ่งนะโอเคเข้ามาแล้วอันนี้คือหน้าหน้าจัดการนะครับข้อระบบ Database ต่างๆนะครับของเรา อ่าโอเค ตอนนี้เนี่ยโดยปกติถ้าเกิดใครเคยเรียนมาเนาะก็จะมีปกติก็จะลงผ่านตัวอ่า Apache หรือ Apache นี่แหละนะครับ สมัยเรียนเขาก็จะให้กำหนดพวก root อ่าพวก user password นะครับ อะไรประมาณนี้ ซึ่งตัวเนี้ยเราเราลงผ่าน xampp นะฮะ มันไม่มีให้เราตั้งค่า ดังนั้นเราก็ต้องมาเซตเองนะครับอ่า อ่า setting เดี๋ยวผมขอดูก่อนนิดนึงนะ อ่ะ มาตรง user account นะครับ ตรงนี้อ่า อันนี้ก็จะเป็น user นะครับ account ที่มันระบบสร้างไว้ให้นะครับ แต่เราก็จะมาสร้างของเราใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวเอาเป็นแอปนะครับ แอป user account ตรงนี้ อ่า เสร็จแล้วก็ตัวนี้ก็ใส่เป็น user นะครับ อยากได้แล้วก็พิมพ์ไปเลยนะ ผมเอาเป็น admin แล้วกันนะครับจำง่ายดี ส่วน host ก็เอาเป็น หนึ่ง สอง เจ็ด จุด ศูนย์ จุด ศูนย์ จุด หนึ่ง แล้วกันนะครับ หรือจะเอาเป็นแบบนี้ก็ได้นะ local host แบบนี้ก็ได้นะครับ พิมพ์เข้าไป ส่วน text ใช้เป็นตัวนี้นะครับ ให้มันแปลงอพอมันแปลงให้ก็คือมันจะเป็นเหมือนเข้ารหัสให้เรานะครับแล้วก็ก๊อปตัวนี้มาเลย ก๊อปไป หา Notepad นะครับ สร้าง สร้างดีๆไว้สักอันหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวสร้างโน้ตไว้แล้วกัน เผื่อกันลืมนะฮะ ก็เป็น user mysql ก็ได้แบบนี้ อ่ะ โอเค ปึ๊บ user โอเค admin แล้วก็ pass pass ก็วางเข้าไป โอเค อันนี้ก็เดี๋ยวตอนเราเขียน Python เดี๋ยวจะต้องมีเอามาใช้ด้วยนะ host โอเค local host อ่ะ save ไป โอเค เก็บไป อ่ะ เมื่อได้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็เลื่อนลงมาครับ จะมีคำว่า go อยู่ อ่ะก็กด อ่ะ เดี๋ยวติ๊กนี่ก็เอาให้หมดเลย ติ๊กให้หมดเลยนะฮะ อนุญาตให้หมดเลย โอเค เสร็จแล้วก็กด go ปึ๊บ อ่า แค่นี้แหละนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็ตัว MySQL ของเราก็พร้อมที่จะใช้งานได้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวพบกันใน อี พี หน้านะครับ ก็เดี๋ยวจะเริ่มเป็น Basic Python ก่อนนะครับ Python เอส คิว แอล แล้วก็เดี๋ยวค่อยจะจับมาสอนเกี่ยวกับเชื่อมโยงกับระบบเทรดหรือว่า ยู ไอ ให้อีกทีหนึ่งนะครับ โอเค อ่ะ ครับ สวัสดีครับ